รีนะ แก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับปาร์ตี้สิทธิ์ดวงสมพงษ์นะครับนักมวยหญิงนะครับ ขอเสียงประมือให้กับสำหรับ นักชก ทั้งสองนะครับ
นี่ครับ เจ้าของล้านวิวนะครับรีนะแก่นนรสิงห์เนี่ยดังในโลกโซเชียล
รีนะ
ครับ
แก่นนรสิงห์มวยไทย
ดาวมวย
พบกับ ปาร์ตี้สิทธิ์ดวงสมพงษ์นะครับ
คู่นี้นะครับที่ชกกันที่5 ยกนะครับ ชก2พัก2นะครับ นี่ครับน่ารักครับหน้าตาจิ้มลิ้มทั้งคู่นะครับ นี่ครับฝึกมวยมาตั้งแต่เด็กๆนี่ครับ ชกมวยมาแต่ละคนเนี่ยไม่ต่ำกว่า30 ครั้งนะครับผู้ชายเนี่ยอายเลยนะครับ มีนะคนนี้ เอกผู้ชายร้องไห้มาหลายคนแล้วนะครับ ส่วนทางด้านบิวตี้นี่บอกว่า มือดีละมือดีละนะครับ น่ารักครับ ลูกสาวของ พี่บุญถึงแก่นนรสิงห์นะครับพ่อก็เป็นยอดมวยนะครับ ส่งสายเลือดอันนี้มีให้ครั้งละ 5,000 เหรอครับ ท่านร้อยตำรวจเอกสวัสดิ์ให้ครั้งละ 5,000 เหรอครับ
โอ้ย ตำรวจเอกสมหวัง วานนักคีรีนะครับ หรือ ผู้กองหวังของเราครับ เสียงปรบมือ
ทางด้านลืมนะมีคุณพ่อนะครับคุณถึงแก่นนรสิงห์ครับขึ้นบริกรรมคาถานะครับคู่นี้ชกกันที่5 ยกนะครับ ชก2พัก2นะครับ
มาแล้ว ดีน่า ปะทะปาร์ตี้นะครับ
มวยคู่นี้ผมบอกไว้ก่อนนะเห็นหน้าตาจิ้มกันอย่างนี้ต่อยมาไม่ต่ำกว่าคนละ30 ครั้งนะครับ
โอ้ โห ย่างออกมาเป็นไงโอ้โหโอ้มีมัน
ไม่มีหลุดแน่นอนครับ
ไม่ทักไม่ทายกันแล้วนะครับ
ทางด้านของบิวตี้จะมีลายนิดๆนะครับส่วนนี้นะดีเฉียบแหน ปาร์ตี้
ขยับเข้าหา ไปเป็นยังไงทักทายไปด้วยมัด
โอ้
เอาตอนเข้าวงเดียว
โอ้
แทงเข้าไปดึงนั้นโอ้ เข้าซ้าย ยังใช้การได้อยู่ สำหรับปาร์ตี้
ปาร์ตี้ขยับเข้าหา
ช่วงจะดีกว่าที่หนึ่งสำหรับปาร์ตี้ เข้ามาแล้ว นี่ กำลัง
ปาร์ตี้ก็เสียบต้องเสียบแล้วแช่เสียบแล้วแช่
ใจ แช่อย่างเดียวถึงจะมีความสุข ขยับมา
ปาร์ตี้เดินเข้าหาปาร์ตี้
พอดี รีนะ เอาตำราไหนมาสู้ ขยับเข้ามาลูก เขาซ้าย
โอ้โห
อย่างก่อนรับ
ขวานขวานปาร์ตี้กับผู้ใหญ่
ขวาเพียงเป็นแดงว่าไง
ปาร์ตี้พยายามแทง
อย่างอยู่นะครับ
มีหน้าขวา
แทงกันลูกดีโอ้ย
แหมขวานจะกับผู้ใหญ่เลย
หนักตั้งแต่ยกที่หนึ่งเลย ปาร์ตี้ว่าไง ศิษย์ดวงสมพงษ์ ไม่เดินแล้วกระโดดเข้าหาเลย
พี่เรื่องบอกว่า ให้บังเชิญความกีฬามาสนใจเล่นชาก็เล่นแรกๆ
โอ้โห เลยลูกหมัดเดียวโอ้โหแทงแล้วแช่แทงแล้วแช่
น่ารัก น่ารักครับน่ารักยก้ที่หนึ่ง
โอ หมดยกที่หนึ่งนะครับ ชกสองพักสองนะครับกติกา นะครับที่เขียนไว้นะครับ อาสลับคณะกรรมการดีนะ แก่นนรสิงห์มวยไทย ปาร์ตี้ศิษย์ดวงสมพงษ์มุมน้ำเงิน กรรมการสัญญาณชกในยกที่สอง เข้ามา
ปาร์ตี้ขยับเข้าหา
วนกันอยู่
รีนะก็ไม่ถอยแล้วครับยกนี้รีนะไม่ถอยแล้ว
เอาแล้วแก้เกมให้ไงคุณพ่อแก้เกมให้แล้ววันนี้
ดูแล้ว
ถอยไม่ได้แล้ว
น่ารักครับยืนมวยกัดมวย
โอ้โห ดูสายตานะครับดูสายตาโอ้โห ยังไม่สะทกสะท้านนะครับไม่กลัวไม่กลัวเกงใน ศักดิ์ศรีนะครับ ออกแล้วลูกนี้ เอาไป
แหมขวาสวย
สอดรัดมัดเรียกลูกนี้ โอ้โห ชกเหมือนนักมวยอาชีพ
ปาร์ตี้ใช้รูปร่างที่ มีช่วงลอยๆนะครับเดินเข้าเปลี่ยนเข้าชนรีนะก็มีลูกขวางสวยๆนะครับจะแทงโต้นะ
สวย นะครับ การแก้เกมของคุณพ่อว่าไงลูกนี้ นะครับขยับแล้วขยับแล้ว นะครับ โอ้โหแก้เกมมาดินะครับโอ้โห เอา ว่าไง ครับ
ปาร์ตี้ก็แทง
ได้แล้วเสียงปรบมื อีกครั้งนะครับ สำหรับนักมวยทุกคู่วันนี้มีแล้วอัดฉีดนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะ ผู้กองสมหวังนะ เข้าไปตอนเข้าโอ้โหลูกนี้กรรมการ
เสียงแบบนี้นะครับปาร์ตี้ที่หันหลังให้ดูนะ
หมดยกที่สอง
ตอนนี้ผมกำลังจับใจความนะครับว่า พี่บุญถึงนี่พี่เลี้ยงของ
กรรมการให้สัญญาณ ในยกที่สาม รีนะว่าไง นะครับ น้ำเงิน ปาร์ตี้ สิทธิ์ดวงสมพงษ์
ผ่านครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว
ยกที่สามนะครับไป โอ้โห ลูกนี้
โอ้
ไหลมันเข้าตู้เข้าลำนี้นะโอ้โหเสียมือจากแฟนมวย ว่าไง กรรมการอย่าแยกออกมา
บิวตี้พยายามเดินเข้ามาแทงรีนะก็มีลูกแทง
ขยับไป เข้าไป
บิวตี้แทงรีนะแทง
ไม่ยอมเขา
ตี้แทง
ยังเลยเขาอยู่เลย เฮ้ย โอ้โห แทงราคาแทงราคา
ทางด้านน้ำเงินทำได้ก็มีเสียงเชียร์ก็หืนเยอะ
ขยับเข้าหาปาร์ตี้ว่าไง ขยับเข้ามา
โอ้ย
เอาช่วงที่ได้เปรียบ กรรมการโอ้โห ให้สัญญาณตีกันชกต่อ ลีนะ รอว่าจะเตะ มัดไปก่อน ยัง กรรมการเตือน นะครับ
น่ารักน่ารักครับมีการออกอาวุธ
ตีกันเชียงแล้วอีนะ เตะลูกนี้เข้าเป้าอยู่ ยังล็อกคอดึงมาตีเขาตีเขา โอ
ชุดนี้
้
แซงหียิบเลยครับสำหรับปาร์ตี้
ยกที่สามหมด นะครับ สามยกที่ผ่านมา
ก็ตลาดหลักทรัพย์ก็ปั่นป่วนอีกแล้วนะครับ
ปั่นป่วนอีกแล้วครับ
ผมบอกไม่ถูกเหมือนกันตาเสงชี้แดงตาแสงชี้น้ำเงินครับซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมนลงไปครับ พี่เลี้ยงให้สองคนครับซุปเปอร์แมน ลงแล้วครับลงครับ
เอาละครับยกที่สี
โตขึ้นมาไม่รู้จะมีแฟนหรือเปล่านะครับ
มีครับมีแน่นอนนะ
มีหนุ่มๆกล้าจีบหรือเปล่า
โอ้โห ลูกมา โอ้ แทง
แทงมาถึงก็อกเลย
แช่ไว้ โอ้โหปาเต้ว่าไงกรรมการแยกออกมานะครับมา นักมวยทั้งสองโอ้โห เข้าไปอีกแล้วครับน้ำเลย ล้มไปแล้ว พี่เลี้ยงอย่าเคาะเชือกนะครับอย่า นะครับ ขยับแล้ว ปาร์ตี้ว่า โอ้โหเขาลูกนี้เขายังใช้การได้อยู่ นะครับแยกออกมา
ชอบแบบไหนครับชอบแบบไหน
มาแล้ว เข้าไว้ลูกนี้ โอ้ แทงขวาไว้แช่ไว้ ดีนะ ดีนะว่าไงกันเชียงออก กันเชียงออกกันเชียงออกมา ครับมาที่ขยับเข้าหา โอ้ดี กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ ครับ รางวัลคู่ดูเดือด สำหรับค่ำคืนนี้ครับ ไม่หนีไปไหนแน่นอน
ตลาดหลักทรัพย์ปั่นป่วนอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
จะมาไปหันหลังซะงั้นมีปาร์ตี้
มาแล้ว ต้นยกที่สี่นะครับ ตอนนี้เป็นไงครับเสียไผ่ ตลาดเป็นไงช่วงนี้ไอ้วงศาสำหรับ นักมวยทั้งสองนะครับทำหน้าที่ตัวเองให้ดีสุดนะครับ โอ้ แทงซ้าย
อย่าขึ้นบนสนุก ก็เป็นไปได้มวยไทยไปด้วย
ไปแล้วขยับมาแล้วปาร์ตี้ว่าไงประสานแข้ง แทงเขาโอ้โห ต้องดู
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
ญี่ปุ่นเป็นไงเขาญี่ปุ่น
เลือดทูชิโร่
ปาร์ตี้ถูกเตะแล้วตัวลูกนี้มีขวาตั้งแต่ กรรมการเหนื่อยแล้วคู่นี้ พยายามมานะครับต้อนเข้าไปอีกแล้วนะ แพ้เลยโอ้โหถี่ยิบ
เอาทีนี้ น่ารักอ่ะ
แทงลูกนี้ มา เป็นไงนักมวยทั้งสอง นักมวยทั้งสอง ขยับขยับ
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจนะครับ
ต่างมั่นใจแล้วทั้งสองท่าน นะครับ ขยับขึ้นมาโอ้โหทักทายกันอีกแทงลูกนี้แทงแทง ขอเสียงปรบมือสำหรับนักมวยทั้งสอง นะครับก็ มีภาพที่น่าประทับใจ นะครับนักมวยทั้งสองนะครับรอรับรางวัล
ไปได้ ครับ รีนะแก่นนรสิงห์นะครับรางวัลจาก